ในการดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการพัฒนาภาคการเกษตร ได้ส่งเสริมให้ดำเนินโครงการระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยในพื้นที่อำเภอหนองหงส์เกษตรกรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนาข้าว ประมาณ หนึ่งแสนหกร้อยเก้าสิบเก้า ไร่ และพื้นที่ตำบลหนองชัยศรีปลูกข้าวทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ไร่ สำนักงานเกษตรอำเภอหนองหงส์ได้ดำเนินการส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร และกลุ่มแปลงใหญ่ข้าวหมู่หนึ่งบ้านหนองชัยศรีและอีกกลุ่มหนึ่งที่ดำเนินงานเกษตรแบบแปลงใหญ่อย่างเป็นรูปธรรม ตามเป้าหมาย ห้า ด้าน โดยกลุ่มได้ผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ สามารถสร้างรายได้ให้แก่สมาชิก และมีความเข้มแข็งในการรวมกลุ่ม มีศักยภาพในการบริหารจัดการ เหมาะสมในการที่จะเป็นนาแปลงใหญ่ต้นแบบของอำเภอหนองหงส์ต่อไปค่ะ
โดยสินค้าหลักของกลุ่มได้แก่ เมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ที่ผ่านการควบคุมมาตรฐานโดยกรมการข้าวและกรมส่งเสริมการเกษตร
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้รวมกลุ่มเป็นกลุ่มนาแปลงใหญ่ โดยมีเกษตรกรเข้าร่วม ห้า หมู่บ้าน มีเกษตรกรร่วมกลุ่มทั้งหมด สองร้อยสาม ราย กิจกรรมการดำเนินงาน กิจการด้านธุรกิจ ได้รวบรวมผลผลิตจากเกษตรกร มาบรรจุกระสอบเพื่อส่งขายให้กับห้างหุ้นส่วนจำกัด กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์ พี่น้องเกษตรกรทั่วไป
ด้านการลดต้นทุนการผลิต หลังเข้าร่วมโครงการ กลุ่มสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมาย โดยใช้วิธีลดปริมาณเมล็ดพันธุ์ เปลี่ยนจากการทำนาหว่านเป็นนาหยอด และส่งเสริมการใช้สารชีวภัณฑ์ การทำน้ำหมักชีวภาพ แทนการใช้สารเคมี
ใช้น้ำหมักชีวภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิต
ด้านการเพิ่มผลผลิต ทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีจากกรมการข้าว และมีการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ก่อนปลูก นอกจากนี้ใช้ปุ๋ยพืชสดปอเทืองปรับปรุงดิน ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมัก สารชีวภัณฑ์ต่างๆ ในการบำรุงดูแลให้ผลผลิตข้าวเพิ่มมากยิ่งขึ้น ด้านการเพิ่มคุณภาพมาตรฐานสินค้า ทางกลุ่มดำเนินการส่งเสริมให้สมาชิกยกระดับคุณภาพสินค้าเข้าสู่มาตรฐานการผลิตเมล็ดข้าวที่ดี ด้านการบริหารจัดการ กลุ่มมีการดำเนินการประชุมวางแผนการบริหารการผลิต กำหนดระเบียบกลุ่ม และจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย เข้าร่วมโครงการต่างๆ เพื่อจัดหาปัจจัยการผลิต ในการพัฒนากลุ่มให้มีศักยภาพยิ่งขึ้น ด้านการตลาด กลุ่มกำหนดแผนการผลิตตามความต้องการของตลาด เพิ่มช่องทางการจำหน่าย สร้างเครือข่ายกับกลุ่มเกษตรกรต่างอำเภอ ในการรับซื้อและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าว
กลุ่มเรามีการ ประชุมจัดทำแผนการทำงานของกลุ่มทุกปีนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงจากการทำการเกษตรแบบเชิงเดี่ยวนะครับ ซึ่งในหลักแผนงานของเราที่ หลักๆมีหนึ่งนะครับ การ เลี้ยงโคเนื้อนะครับ หลังจาก ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เราก็จะ ให้สมาชิกนะครับ อัดฟางนะครับ โดยมีเครื่องอัดฟางของกลุ่มนะครับ บริการอัดฟางให้กับสมาชิก เพื่อจะนำมาเป็นอาหารสัตว์นะครับ ให้กับโคนะครับ ต่อไปคือการ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ปลูกชาใบหม่อนนะครับ
ทำนาเสร็จแล้วก็มาปลูก หม่อนเลี้ยงไหม เป็นอาชีพเสริมให้แก่ครอบครัว
และแผนงานที่สามของเราคือ การทำการเกษตรแบบผสมผสาน มีการปลูกผักเลี้ยงปลา ในพื้นที่แปลงนานะครับ เพื่อเป็นอาหารและลด รายจ่ายให้กับ สมาชิกในกลุ่ม แผนงานต่อไปของกลุ่มนาแปลงใหญ่นะครับ ก็จะมีการ จัดหาโรงสีข้าวนะครับ เพื่อแปรรูปผลผลิตจาก ข้าวนะครับ มาผลิตเป็นข้าวสารนะครับ เพื่อสร้างความยั่งยืนให้กับกลุ่ม สืบทอดให้กับลูกหลานในรุ่นต่อๆไปครับ
ประโยชน์ที่ได้เห็นเห็นที่ผมเข้ามาร่วมเกษตรแปลงใหญ่ หนึ่ง ที่ลดต้นทุน การผลิตก็คือเมื่อก่อนเกษตรกรจะนิยมทำนาหว่านพอหลังจากได้เข้าร่วมโครงการมาทำเกษตรแปลงใหญ่กับ ทางเจ้าหน้าที่เกษตรเกษตรอำเภอเขามาแนะนำให้ใช้ให้ทำนาหยอด เมื่อก่อนทำทำนาหว่านทำนาหว่านมันสิ้นเปลืองเมล็ดพันธุ์ยี่สิบ สิบแปดถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ ต้นทุนที่ลดลงเห็นเห็นก็ คือสามารถลดเมล็ดพันธุ์ลงได้ ในอัตรา สิบถึงสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ สองหลังจาก ที่เก็บเกี่ยวข้าวประจำฤดูกาลแล้ว ทางพัฒนาที่ดินก็มาแนะนำให้พวกผมไถกบตอสั่งข้าว นำเมล็ด ปุ๋ยพืชสดมาให้หว่านปรับปรุงปรับปรุงบำรุงดิน ส่วนที่ได้เมล็ดพันธุ์พวกผมผลิตได้ เจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินก็จะรับซื้อเมล็ดพันธุ์คืนอีกต่างหาก สาม เมื่อก่อนนี้พวกผมใช้ปุ๋ยเคมีในนาข้าว ยี่สิบห้า กิโลต่อหนึ่งไร่ ปัจจุบันลดเหลือ ห้า กิโลกรัมต่อไร่ นี่แหละผลดีของ พี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมโครงการนาแปลงใหญ่
ดำเนินงานตามหลักวิสัยทัศน์ของกลุ่ม นำความรู้คู่ภูมิปัญญา พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนสู่ความยั่งยืน